เขาน้ำค้าง เรากำลังเดินเข้าไป ในอุโมงค์ อากาศข้างในรู้สึกจะเย็น จะเอ๋ ตรงนี้เป็นเขต ห้ามสูบบุหรี่
ออกแล้วออกแล้ว ออกไปก่อนก็ได้
เดินแล้วเราเลี้ยวขวา เป็นบันไดสูงชัน โอ้ย ไม่รู้ว่ากี่ขั้นจำไม่ได้ไม่ได้นับเลย สูงมาก หอบค่ะ โอ้ยลืมนับ กี่ก้าว ตรงนี้ขึ้นมาถึงก็จะเป็นจุด ที่นั่ง ให้เราพักบริเวณที่พัก ครึ่งทาง โอ้ย ไหนไง ไหนมาก โอ้ยเหมือนเดินป่าเลย ขึ้นมาถึงบริเวณนี้ มีทางแยก ถ้าเดินตรง ลองเลี้ยวขวาดู อ๋อ เลี้ยวขวาจะเป็นทางออก ไม่ไปดีกว่า เลี้ยวขวา เหนื่อย บริเวณนี้ คืออะไรเอ่ย อ๋อ ห้องประชุม เป็นห้องประชุมเล็กๆระหว่างทางเดิน ไปกันต่อดีกว่า ถึงตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นอะไรเอ่ย อ๋อ ห้องเทเลแกรม ห้องนี้เป็นห้องเทเลแกรมนะคะ ส่งโทรเลข เดินเรื่อยไป ไม่รู้รูปใคร มีที่พักระหว่าง เส้นทางเดิน ตรงนี้คืออะไรไม่รู้ ไปเรื่อยๆ นี่ทางแยก ทางซ้ายก็เป็นทางออก เรายังไม่ออก เราเดินต่อไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ห้องนี้จะเป็นสนามยิงปืน ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นทางออก แต่เราก็ไม่ออกอีกนั่นแหละ เราเดินตรงไปเรื่อย ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ Painting Area ห้องธุรการ มีพนักงานนั่งอยู่ด้วย ถ้าเลี้ยวซ้ายนิดนึงก็จะเป็นทางออก แต่เราไม่ออก ตรงไปอีก ตรงไปเรื่อยเลย ว้ายมันเป็นทางออกนี่หว่า